ปลาอะไร ปลาอะไร ปลากด ปรากฏว่าเป็นปลากด นี่ ปลากดหนึ่งตัว นี่ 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 สองโต มา เข้ามา ใส่งามๆ ขาวปีกแดง ปลาปิ้ง ทาเกลือปิ้งครับ คลื่น ฮั่น สองโต ปลาขาวโหลง นี่ จะวิดไปตางใด มาวิดเข้าจ๋ำชวินนี่ ปลาขาวโหลง นี่ โตงามๆ อันนี้โตน้อยหน่อยหนึ่ง สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ชวินมาตกจ๋ำแหมแล้วนะครับ มาเฝ้าขอนไม้แหมแล้ว หลังจากห่างหายไปหลายวันอยู่ครับ เจ๊านี้ 18 19 องศานะครับ เจียงฮายนะครับ อากาศเย็น เดี๋ยวชวินยกครั้งแรกเลยนะครับ โอ้ ปลาบู่สองตัว โอ้ สองตัว มา มา กับปลาขาวโตหนึ่ง ไปลงมา ไปลงมา มา ประมาณ ประมาณ นี่ได้ปลาบู่สองโต ตัวใหญ่โต ตัวน้อยโต กับปลาขาวโตนะครับ หมาน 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 ตัวแรก เด้อ เดี๋ยวลุ้นครั้งต่อไปเลยนะครับ ติดอยู่กะ เออ มาไหม ไม่มา นั่น มาแล้ว ตึงขี้โคตึงปลา เอาเข้าไป ปลาขาวสองโต นี่ ปลาขาว ปลาขาว สองโต โอ้ ติดนอก สองโต ปลาสร้อย เอาตรงไหนวะ ตรงนี้ได้ก่อ มีปืนแหมโต ก้อยๆ มา ลากมา สาวมา เก็บไปทีละโตสองโตนะครับ ออกก๋ำลังตอนเจ๊านะครับ อากาศหนาว โอ้ โดดไปเห ได้อยู่สองโต ติดนอก ปลาขาวครับ ไซส์งามๆ ตกดักปลาล่องนะครับ หรือตางบ้านชวินเรียกว่าหย่องเย็นปลานะครับ มาก่อ นั่น ลงเลย มา ขะใจ๋มา ขะใจ๋มา ตั๋วหลงๆ มาเข้าจ๋ำชวินนี่ นี่ปลาขาวหลง มาก่อ สองโต ใจ๋เย็นๆ ใจ๋เย็นๆ มากำหน่อย กำหน่อย โชว์กล้องให้หน่อย นี่ปลาขาว กับตะเพียนทรายตั๋วน้อย วิดก่อน อ้อ มีอยู่ มีอยู่ นึกว่าจะบ่มี หนึ่งตั๋วน้อย ปลาขาว ปีกแดงตั๋วน้อย ครับ นี่ คลม โอ้ บิดออกไปเฮ มาอยู่โตนึ่ง โตหลงตันสักกำ เออ ออกยากออกเย็น ปลาขาว บิดออกไปเฮโต ตี้หันอยู่ก๋างน้ำดอดแดดดอดแดดนี่ บ่ใจ้ป๋าออกนะครับ เป๋นน้ำค้างจากเก๊าไม้ตกลงมานะครับ เหมือนป๋าออกโหเลย คลึม เนี่ย ตั้งใจ๋ยกแฮงก็ขึ้นมี ตี้มันตั้งใจ๋ยกขึ้น ปิดออกไปเฮ คลื่น หั้น สองโต ปลาขาวโหลง นี่ จะวิดไปตางใด มาวิดเข้าจ๋ำชวินนี่ ปลาขาวโหลง นี่ โตงามๆ อันนี้โตน้อยหน่อยนึ่ง โอ้ ปลาขาวป๊อกเป๋นฝูง ตั๋วน้อยไปหน่อย แต่ก็เอาอยู่ แป๋งห้า เอา ติดทั้งต่างหากนะ เอา ทอดกรอบก็ลำอยู่นะ ตั๋วไม่อีนะ หนึ่งโต ปลาขาว ปลาขาว นี่ จ๋ำป๋าติด ใจ๊สามเส้นนอก สองเส้นในนะครับ มันก็เลยจะติดตังนอก หนึ่งตั๋ว นี่ หนึ่งโต หนึ่งโต เอาแบบนิ่มๆ จะเป๋นทรายน้อย ใส่ทอดกรอบครับ หนึ่งโต ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว เอา เอา นี่ ปลาสร้อย แดดเริ่มจะออกมาแล้วนะครับ ตะวันเริ่มส่องแยงตามาแล้ว เดี๋ยวถ้ามันเข้าในกล้องภาพไม่ชัดก็ชวินก็จะตัดกล้องไปนะครับ แต่ชวินก็ยังจะยกอยู่นะครับ แต่ถ้ามันไม่ย้อนแสงมากก็จะถ่ายไปอยู่นะครับ นั่นมาสองตัว เอาลงไปก่อน ปลาขาว ตัวน้อยตัวหนึ่ง โอ้ บิดไปเห ตันสักกำ สะดุ้งจ๋ำให้ก่อน นี่ นี่ สองโต มา เข้ามา ใส่งามๆ ขาวปีกแดง ปลาปิ้ง ทาเกลือปิ้งครับ ทอดกับแกล้มก็อร่อยนะ ใส่สักโบก อร่อย อร่อย ได้อยู่โตนึ่ง อยู่ขาวจ๋ำโตนึ่ง บิดออกไปเฮ นี่ปลาขาว มันมาอยู่กลางจ๋ำนะครับ มันอยู่ตังขอบๆ มันสะดุ้งจ๋ำ มันเลยวิดออกไปเฮ นี่ โตโหลงๆ ตะเพียนทรายก่อ ก็ว่าปลาขาว ตะเพียนทรายครับ ตั๋วน้อย ตั๋วโลงๆ ยัง ตั๋วโลงๆ ยังเข้ามา พ่อมพ่อมพ่อมแล้ว มาไหม มาอยู่ มาอยู่ โตนึ่ง มากำโต กำโต ดีแล้วบ่มาสักโต เก็บไปกำโต กำโต ปลาอะไร ปลาสะเด็ด สะเด็ดน้อย ปลาหมอน้อย ปลาหมอเล็ก ปลาเข็ง ใช่ไหม สำเนียงได้บ่ ปลาเข็ง มาอยู่หนึ่งตัว ลูกปลาหมอ ตัวเล็กเกินไป ปล่อยไปดีกว่า โอ้ บิดไปเห แตนสักกำ บิดออกไปเห ปลาอะไร ปลาอะไร ปลากด ปรากฏว่าเป็นปลากด นี่ ปลากดหนึ่งตัว ปูหนึ่งตัว ตกจ๋ำได้ไหมปู เออ ขำหันโต มันตันจะแล้วลงไปแล้ว หนึ่งโต เอาก็บ่ปล่อย ไม่มีคู่ก็ปล่อยไปก่อนเนาะ เอาลงไป จ๋ำ ครับ สำหรับช่วงเจ๊า ชวินปิดคลิปไปเต้าอี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตะวันมันขึ้น ภาพมันย้อนแสงนะครับ อาจจะบ่ชัด แต่ชวินยังจะตกต่อไปเรื่อยๆ อยู่นะครับ สำหรับหมายนี่ยังอยู่ยาวไปครับ เพราะว่าวันนี้ชวินว่าง บรรยากาศรอบหมายนะครับ พาหนะสำหรับยกยอ ตอนนี้ชวินก็ได้ปลาอยู่นิดหน่อยนะครับ อาจจะประมาณสักเกิ่งกิโล เดี๋ยวชวินจะให้ดูนะครับ ได้ปลาบู่สองโต นี่ครับ รวมถึงปลาบู่อาจจะถึงกิโลก็ได้นะครับ ชวินยังจะยกต่ออยู่นะครับ ขอปิดคลิปไปเต้าอี้ก่อน เดี๋ยวสรุปผลงานท้ายคลิปแหมกำนึ่งนะครับ อันนี้เป๋นขาตั้งกล้องสำหรับเสียบไมค์เซลฟี่นะครับ อุปกรณ์แบบบ้านๆ เดี๋ยวสรุปผลงานท้ายคลิปแหมกำนึ่งนะครับ ชวินยังจะยกต่ออยู่นะครับ สรุปผลงานท้ายคลิปนะครับ สำหรับเจ๊านี้ วันนี้ได้ปลาบู่นักนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าโตนะครับ ชวินได้ตอนตี้ชวินปิดกล้องแล้วนะครับ เพราะว่าแดดมันย้อนแสงนะครับ ถ่ายมันจะบ่หันนะครับ ชวินลองเปิดกล้องถ่ายดูแล้วนะครับ มันบ่เห็นเลยนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อ ได้ปลาตอง ปลาตองแต๊บโตหนึ่ง แล้วก็ปลาขาว ปลากดนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลก์ กดแชร์ได้นะครับ ที่สำคัญกดติดตามหื้อชวินตวยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหื้อช่องนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมดูคลิปหื้อถึง 2 ถึง 3 นาทีก่อนจะกดซับนะครับ เพราะว่าชวินเสียดายน้ำใจตี้ทุกคนกดซับหื้อชวินนะครับ เพราะว่าซับหลุด ดูคลิปบ่ถึงนาทีนะครับ ยูทูบเปิ้นจะตัดคลิป ตัดอันซับออกไปเลย ตัดแอคเคาท์ออกไปเลยนะครับ เสียดายน้ำใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ จบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ปะกั๋นคลิปหน้านะครับ